สวัสดีครับ วันนี้ผมได้หยิบยกเอางานออกแบบ ของสถาปนิกชาวญี่ปุ่นผู้เป็นตำนานในวงการสถาปัตย์ ที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ เรียกได้ว่าเป็น ผู้ที่คร่ำวอดในวงการออกแบบมาแบบยาวนาน แล้วก็มีผลงานต่างๆมากมายที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับเหล่าบรรดานักศึกษาสถาปัตย์ทั่วโลก มาแบบ ยาวนานครับ แล้วก็เป็นตำนานที่ยังมีชีวิตครับ ก็คือ TadaoAndo นะครับสำหรับงานที่จะพูดถึงวันนี้ก็คือ งาน Church of Light นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงใน ต่อไป สำหรับ The Church of Light สร้างขึ้นในปี 1987 ถึง 1989 ตั้งอยู่ที่เมืองในแถบชานเมืองอิบารากิของโอซาก้า เป็นอาคารรูปแบบทางศาสนาที่เน้นในเรื่องของแสงที่เข้ามา แสดงออกถึงความศรัทธาในพลังของพระเจ้าหรือพลังแห่งแสง ลักษณะของตัวอาคารเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมที่เรียบง่าย มีการใช้ผนังทำมุม 15 องศา ผ่านผนังอีกผืนหนึ่ง ทำให้เกิดพื้นที่สองส่วนภายใน เป็นพื้นที่แบบเงียบสงบ มีการอาศัยช่องเปิด ลอดเข้ามาจากภายนอก กับการเจาะช่องกำแพงเป็นรูปไม้กางเขน สะท้อนถึง ตรงหน้าที่นั่งฟังสวด ความหมาย ช่วยให้ไม้กางเขนที่เปล่งแสงออกมานี่แสดงถึงอำนาจของพระเจ้าได้อย่างชัดเจน ส่งผลให้อาคารหลังนี้มีทั้งความซื่อตรงและมีความหมาย ช่วยให้ไม้กางเขนที่เปล่งแสงออกมานั้น แสดงออกได้อย่างชัดเจน อาคารหลังนี้จึงเป็นวิหารของชาวคริสเตียน ลักษณะภายในพื้นที่ของตัวอาคารและเก้าอี้นั่งแบบจะใช้เป็นสีดำ ทำให้เกิดความขลังของพื้นที่เพิ่มขึ้น วัสดุ พื้นผิวของผนังยังคงเป็นคอนกรีตเปลือยตามรูปแบบ การออกแบบของ TadaoAndo ตามที่เราเคยได้เห็นมานะครับ แนวความคิดแห่งแสงของ The Church of Light แสงถูกเปรียบเทียบให้เป็นตัวแทนของความดี เป็นตัวแทนของพระเจ้า แสงถูกสร้างให้เป็นความถูกต้อง เป็นพลังของพระเจ้า ที่คอยกำจัดความมืดที่ถูกแทนที่ด้วยความชั่วร้าย ความกลัวแสงที่ส่องเข้ามาถึง แสดงถึงการปลดปล่อย เป็นการนำทางไปสู่เส้นทางที่ถูกต้อง ความหมายเหล่านี้ถูกตีความ ถูกรับรู้ได้จากความเชื่อในเรื่องของศาสนา The Church of Light จึงแสดงออกในเรื่องของ แสงและความหมายในตัวมันได้เป็นอย่างดี สำหรับแนวความคิดที่อันโดสร้างไว้กับ The Church of Light ก็คือแสงกับผนังคอนกรีตเปลือย ลักษณะของผนังที่เกิดขึ้นภายในงานผนังคอนกรีตเปลือย อันโดพยายามแสดงให้เห็นว่า ตัวผนังเป็นฉากหลังที่ทำหน้าที่ไว้รับแสงสว่างมากกว่า การแสดงออกในลักษณะองค์ประกอบพื้นฐานของตัวอาคาร การที่อันโดเลือกใช้คอนกรีตเปลือยเพื่อต้องการให้ความหมายที่เกิดขึ้นกับตัวผนังมีค่าน้อยที่สุด ถ้าเทียบกับผนังแบบอื่นหรือผนังที่ทาสี มันให้ความรู้สึกแบบ คุณค่าที่เพิ่มขึ้น เช่นการทาสีห้องให้เกิดความรู้สึกต่างๆ อันโด สร้างผนังที่เป็น ผนังน้อยที่สุดเพื่อ จะใช้แสงเป็นตัวแสดงออก ของธรรมชาติบนผนัง และใช้ให้แสงซ่อนอยู่ใน และใช้แสงให้ซ่อนอยู่ใน คอนกรีตอยู่ภายใต้ของแสง อันโดใช้แสงสว่างสร้างความสัมพันธ์กับ ที่ว่างเมื่อเวลาผ่านไปแสงก็จะเปลี่ยนไปทำให้พื้นที่นั้นๆเกิดรูปแบบของแสงที่แตกต่างกันออกไป แสงส่งผลให้พื้นที่ภายในวิหารเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่ ชี้นำทางแห่งจิตวิญญาณก็ว่าได้ เพราะแสงที่เกิดขึ้นเป็นแสงจากธรรมชาติที่ส่องผ่านช่องเปิดรูปไม้กางเขนที่ส่องเข้ามา ทำให้สามารถรับรู้ถึงแนวคิดและศรัทธาของอาคารหลังนี้ได้ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับแนวความคิดในการออกแบบของ TadaoAndo สำหรับโปรเจกต์ Church of Light ซึ่งเราได้รู้ถึงแนวความคิดคร่าวๆของเขาแล้ว รู้สึกยังไงกันบ้างครับ สำหรับถ้าใครมีคำถามหรือมีคอมเมนต์อยากจะร่วมพูดคุยกับผมก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ ด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับคลิปต่อไปอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับงานชิ้นไหนของสถาปนิกท่านไหนก็ทิ้งคอมเมนต์คุยกันได้ครับ สำหรับ วันนี้ก็กราบสวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ